สวัสดีค่ะ ครู Army Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะอื่นก็อยากจะ ฝาก ขอบคุณนะคะถึง เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาในเนื้อหาที่ทำไปแล้วก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้สำหรับคนใหม่ๆ ที่กำลังคิดที่จะมาอยู่ในประเทศอิสราเอลหรือในต่างประเทศก็ตามนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้จุดตรงนี้เราสามารถที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบ แต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเราโชคดี แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราเคยได้ข้อมูลมาเป็นบางส่วนแล้วเราจะได้ตั้งมือรับกับมันได้นะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องตรงที่ว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจมาเนี่ยมาอยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องการที่เขาให้เซ็นสัญญา หรือว่าเซ็นที่จะไม่รับมรดก สมบัติจากของเขา แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจมาเนี่ย เราทำความรู้จักกับผู้ชายคนที่เราจะมาอยู่มากน้อยขนาดไหน พี่อามี่เข้าใจ เพราะว่าบ้านเราก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่ทำมาหากินยาก ทุกคนมองอยากจะออกไปทำงานในต่างแดน เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่การที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะบางคนที่เขาโชคดี เขาก็ไปเจอแต่สิ่งดีๆ แต่บางคนน่ะเจอในสิ่งไม่ดีเนี่ยชีวิตเขาแย่ยิ่งกว่าเดิมนะคะ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครก็ตามที่มีแผนที่อยากจะมาอยู่ แล้วก็กำลังเริ่มรู้จักกับ ชาวต่างชาติไม่ว่าชาติไหนก็ตาม เราควรที่จะคุยแล้วก็เคลียร์เขาให้จบ เพราะว่าใหม่ๆทุกคนน่ะเวลาเราชอบกัน เวลาเราเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยงาม มันจะไม่มองเห็นถึงจุดบกพร่องของกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโปรยด้วยดอกกุหลาบ หลังจากที่เรามาอยู่กับเขาแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งตรงนั้นมันยังสวยงามอยู่ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไร บางคนมันเคยมีเรื่องมีราวมาแล้ว เขาแต่งเราไป เขาเอาเราไปอยู่ แต่ให้เราอยู่เหมือนทาส ให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำงานบ้าน ทำงานนอกบ้าน แล้วก็หน้าที่แม่หรือหน้าที่ต้องเลี้ยงลูกคือเรา ถ้าเกิดเรารู้ก่อนล่วงหน้า เราจะได้เตรียมตัวว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะทำตัวยังไง เพื่อที่จะไม่หลุด คือให้อยู่ในโฟกัสของเราว่าเราอะ มีจุดประสงค์ที่จะมาอยู่ในประเทศนั้นเป็นยังไง บางคนอาจจะมีชีวิตที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้เคยลำบาก อาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่เคยลำบาก เขาจะรับไม่ได้กับการที่จะต้องมาดิ้นรนอยู่ในต่างแดน แต่ถ้าเกิดคนบางคนคิดว่าเคยผ่านความลำบากมาแล้วในประเทศไทย บางคนคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาอะถ้าเกิดได้มาอยู่ที่เมืองนอก ถึงแม้ว่าจะต้องเจออะไรมากมาย แต่การที่เขาอยู่เมืองนอกมันมีโอกาสที่จะทำให้เขาอะ สามารถทำเม็ดเงินได้มากขึ้น เขาก็ต้องมีความอดทนต้องตัดบางสิ่งบางอย่างออก ต้องถอนหัวโขนออกจากคนที่เป็นเด็กที่โดนพ่อแม่เอาใจไม่เคยลำบากมากับชีวิตของเขามาก่อน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เคสใครเคสมัน แต่ในมุมหนึ่ง ในมุมที่พี่อามี่จะมาพูดให้ฟังในวันนี้ ในมุมที่ว่าก่อนที่เราจะเตรียมตัวมา อย่างช่วงที่มันเป็นช่วงโปรโมชั่นคือเราเริ่มรู้จักกันใหม่ๆเป็นช่วงดีมากๆที่เราสามารถพูดกับเขาตรงๆยื่นข้อเสนอให้เขาตรงๆเลยว่าฉัน เป็นคนไทยคนหนึ่งฉันมีภาระอะไรบ้าง ฉันมีพ่อฉันมีแม่ฉันมีพี่น้องและฉันก็มีลูกที่ติดของฉันมาที่ฉันต้องรับภาระอยู่ฉันจะไม่สามารถทอดทิ้งคนเหล่านี้ได้คุณจะรับประกันฉันได้มากน้อยขนาดไหนถ้าฉันไปอยู่ที่นู่นฉันขอคุณทำงาน ฉันฉันรู้ว่าคุณสามารถเลี้ยงฉันได้แต่ขอให้ฉันทำงานเพราะว่าถ้าเกิดฉันทำงานอ่ะฉันจะไม่รบกวนคุณเพราะฉัน จะทำงานแล้วฉันจะเอาเงินในส่วนนี้มาแบ่งปันให้กับครอบครัวของฉัน คุณสามารถเลี้ยงฉันคนเดียวได้ฉันเข้าใจขนบธรรมเนียมของ คนไทยกับชาวต่างชาติมันต่างกันนะคะ อันนี้คือแค่มุมมองการพูดเพราะบางคนคิดจะพูดเลยเพราะบางคนก็จะคิดว่าแหมแต่งงานกับฝรั่งทำไมจะต้องมาคิดมาทำงานต่างประเทศมีหลายคนนะคะที่หวังที่จะแต่งงานกับฝรั่ง แล้วจะมาอยู่ในประเทศของเขาโดยที่ไม่ต้องทำอะไร บอกได้เลยนะคะว่าเป็นการคิดที่ผิดมากมันก็จริงอยู่ถ้าคุณเจอผู้ชายที่รวยแล้วเขาไม่อยากให้คุณทำอะไรเลยแต่คุณรู้ไหมว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีการ โต้แย้งกับเขาได้เลยเพราะว่าคุณเหมือนอยู่ในกำมือของเขาแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณตั้งใจว่าโอเค ได้มาอยู่ในประเทศเขาแล้วเขาช่วยเรามาอยู่ในจุดตรงนี้แล้วส่วนหนึ่งเราทำเพื่อครอบครัวของเราที่เรามีครอบครัวกับเขาอีกส่วนหนึ่งเราจะต้องแบ่งสรรปันส่วนเพื่อที่จะให้ครอบครัวของเราที่เมืองไทย เราพยายามทำตัวหรือพูดออกให้มันชัดนะคะพูดออกให้มันชัดและเคลียร์กับเขาให้ได้มากที่สุดเขาจะได้เข้าใจในมุมหนึ่งว่าเราไม่ได้มานั่งเกาะเขากินเราต้องการที่จะมาสร้างแล้วก็มาอยู่กับเขาเพื่อช่วยเหลือเขาเป็นอีกแรงหนึ่งถึงแม้ว่าเขามีเงินของเขาอยู่แล้วก็เหมือนอย่างที่พี่อามี่เคยเล่าให้ฟังว่าสมบัติของเขาไม่ใช่สมบัติของเรา เพราะว่าเราอย่ามองเขาว่าอ๋อผู้ชายคนนี้รวยเขาสามารถเลี้ยงเราได้เขาจะไม่อะไรบลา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  เหมือนกับที่เคยพูดว่าชีวิตในต่างแดนไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ทุกคนน่ะ สร้างความฝันให้กับตัวเองได้สามารถคิดได้ว่าเออผู้ชายเขาบอกมาอย่างนี้นะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็อยู่อย่างนี้แต่คุณจะขาดอิสรภาพมากๆเลยถ้าเกิดคุณไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดคุณทำงานคุณเป็นตัวของตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองส่วนหนึ่งแบ่งเพื่อจุนเจือครอบครัวที่อยู่ในด้วยกันในต่างประเทศอีกส่วนหนึ่งเราสามารถส่งเสียกับทางบ้านได้เขาไม่สามารถที่จะว่าเราได้เพราะเราไม่ได้ขอเงินเขานะคะแค่เอาโอกาสตรงนี้ เพื่อที่จะได้อยู่ในประเทศนั้นๆได้แบบมีความสุขเราอยากจะส่งเงินให้กับลูกเราอยากจะส่งเงินให้กับแม่เราจะทำยังไงเนี่ยเขาให้เงินเรารายวันมาใช้แต่เราก็ไม่พอที่เราจะส่งเงินให้กับครอบครัวของเราในจุดตรงนี้เราจะพลาดโอกาสมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเราแค่หวังอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนเช้ามาเราก็ต้องขอเงินเขาเราอยากจะไปซื้อนู่นซื้อนี่เราก็ต้องขอถามจริงๆมีผู้หญิงคนไหนต้องการแบบนั้นมั่ง ถ้าขอเขาให้โอเคแต่เราจะขาดอิสรภาพตัวเราเองมากมันเหมือนว่าจะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เราอยากได้มากกว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเราไปเจอของที่สวยเราอาจจะไปเจอของที่ถูกใจเออชิ้นนี้เราอยากจะซื้อให้กับคนที่บ้านเราอะเราไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาจำกัดเงินให้เรานะคะในจุดตรงนี้นะคะคลิปนี้ที่จะมาเล่าก็คือเล่าว่าเราควรจะแจกแจง ให้สามีในอนาคตของเราที่เราจะมาใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนี่ย ว่าเรามีภาระอะไรบ้าง รายจ่ายที่เราจำเป็นจะต้องใช้รายเดือน ที่เมืองไทยมันเท่าไหร่ บางครั้งเขาจะคิดว่า ฉันไม่ได้แต่งงานกับครอบครัวของคุณนะฉันแต่งงานกับคุณฉันสามารถเลี้ยงคุณได้แต่ฉันไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวของคุณได้คำพูดคำนี้ครูเคยได้ยินมากับหูของครูเอง แต่เราจะทำยังไงล่ะ เราจะเลือกผัว หรือเราจะเลือกครอบครัวของเราเราต้อง balance กันให้ได้แล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้เราสามารถไปด้วยกันได้ทั้งครอบครัวเราและก็สามีของเราที่เราอยู่ด้วยกันในจุดตรงนี้ได้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ เสนอไปเลยว่าฉันขอทำงานได้ไหมฉันอยากจะทำงานแล้วฉันอยากจะไปเรียนภาษาเพื่อให้ได้ภาษาแล้วฉันจะได้ทำงานเพราะฉันไม่อยากจะรบกวนเงินคุณคุณเลี้ยงดูฉันคุณน่ะมีรายจ่ายหลายๆอย่างดูแลครอบครัวทำให้ครอบครัวเรามีความสุขแต่ฉันก็มีภาระที่ที่ฉันจะต้องรับผิดชอบที่เมืองไทยฉันอยากจะทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันและเอาเงินตรงนี้แบ่งปันไปให้ครอบครัวของฉันมันฟังแล้วดูดีกว่าเพราะเขาจะมองเราว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าที่มีความคิดไม่ได้ทำอะไรเพื่อแค่ตัวเราเองเรายังคิดถึงคน ข้างหลังเราแล้วมันก็จะเป็นการดีกับผู้หญิงคนที่เขาแต่งงานด้วยนะมันมีอะไรหลายอย่างที่เขาสามารถที่จะชื่นชมเราได้ว่าเออเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบคิดแค่จะมาผลาญเงินของเขาแล้วเอาเงินของเขาให้ครอบครัวของ ของเราเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอผู้ชายสามารถทุ่มให้เราเต็มที่ก็ถือว่าผู้หญิงคนนั้นโชคดีแต่มันจะมีกี่คนบนโลกใบนี้ที่โชคดีแบบนั้น จากตรงนี้นะคะจากเรื่องราวตรงนี้ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ทุกคนที่เป็นรุ่นพี่ๆที่เขามาอยู่ในต่างประเทศอ่ะเขาเจอมาหมดแล้วเขาต้องเจอสถานการณ์แบบไหนบางคนภาษาก็ไม่ได้จะต้องไปทำงานในงานที่ตัวเองไม่ได้อยากจะทำพูดกับเขาโต้ตอบกับเขาเถียงกับเขาก็ไม่ได้เพราะว่าภาษาที่เราใช้อ่ะมันไม่เพียงพอที่เราจะไปโต้เถียงกับเขาและอธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่าเราจำเป็นที่จะต้องช่วยครอบครัว แต่สิ่งดีที่สุดที่เราจะทำก่อนที่เราจะตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางแล้วบินไปหาเขาหรือไปพร้อมเขา เราควรที่จะสรุปเหตุการณ์ทั้งอย่างทุกอย่างเราควรที่จะเล่าเรื่องแล้วก็บอกเขาให้หมดที่เมืองไทยก่อนที่เราจะเดินทางมาเพราะว่าถ้าผู้ชายบางคนเขารับเงื่อนไขของเราได้เขาก็บอกไม่เป็นไรเธอไปอยู่ที่นู่นเดี๋ยวงานมีเยอะแยะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธออย่างนี้อย่างนี้ได้โอเคเหมือนเขาก็อยากจะให้เรามาจริงๆถ้าเกิดว่าเราคุยทุกอย่างให้เขาฟังหมดเรียบร้อยแล้วได้บอกทุกอย่างให้เขาเรียบร้อยแล้วเขายอมรับเงื่อนไขของเราก็เท่าว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับเราแต่ถึงกระนั้นก็ตามคนเราตอนที่เรามาอยู่กับเขาใหม่ๆเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกสิ่งทุก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงใหม่ๆที่เรามาอยู่กับเขามันอาจจะยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรมากมายเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่นานๆเข้าทุกคนนั่นแหละ เวลาเราอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราเป็นสามีภรรยากันน่ะลิ้นกับฟันมันยังกระทบกระทั่งกันได้ชีวิตของคนน่ะเหมือนกันค่ะมันต้องเจอแต่เราจะผ่านตรงนั้นไปได้ยังไงจุดหนึ่งที่พี่อามี่อยากจะบอก ตัดนิสัยคนไทยออกไปนิดหนึ่ง เวลามีปัญหาอะไรกับเขา อย่ามานั่งงอน อย่ามานั่งทำเป็นมิวสิกวิดีโอให้เขามาง้อ เคล็ดลับในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับชาวต่างชาติให้ได้ดี มีอะไรให้เคลียร์กันให้จบ มีอะไรพูดกันให้จบ แต่สิ่งตรงนี้บางคนบอกว่า พี่ก็หนูไม่เก่งไม่ไม่เก่งภาษาเลย หนูไม่รู้จะพูดยังไงกับเขา หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เขาฟัง แล้วให้เขาเข้าใจ นี่แหละค่ะ พี่อามี่จะบอกได้เลย การที่เราจะได้เดินทางไปอยู่กับแฟนในประเทศไหนๆก็ตาม ภาษาเป็นสิ่งแรกที่เราควรที่จะคำนึงถึง ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่มีงานทำ แต่เราขอเลยว่าฉันขอไปเรียนภาษาได้ไหม อย่างน้อยเราได้แค่คำพื้นฐาน แล้วเราไปศึกษาต่อในที่ทำงานของเรา มันเป็นใบเบิกทางให้เรา เพราะว่าถ้าเราได้ภาษา เวลาเรามีปากเสียงกับแฟนเรา เราสามารถอธิบายแล้วก็พูดให้เขาได้เลยว่าอ๋อเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้ คนเราอ่ะมันไม่เหนือเหตุผลหรอก ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฟัง แต่ที่เขาไม่สามารถเข้าใจคนไทยได้ก็คืออาศัยความเงียบ แล้วก็ไม่พูดไม่จา แล้วก็ทำหน้าบึ้งตึง มันไม่ได้แก้ปัญหาได้เลยนะคะจุดตรงนี้ ให้เขาให้ให้เข้าใจอย่างหนึ่งเลยว่า การที่จะเงียบกับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจเรานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาคุยกันถึงเรื่องว่า เราจะอยู่ยังไงเพื่อที่จะปรับตัวให้กับคนของเขา แล้วว่าจะทำยังไงเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นกับการใช้ชีวิตร่วมกับชาวต่างชาติ ซึ่งเราไม่เคยใช้ชีวิตกับเขาเลยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะจบ เราก็มีคำพูดคำหนึ่ง ในภาษาฮีบรูนะคะ เราจะมาเรียนในคำว่าสบายดีไหม คุณสบายดีไหม จะใช้คำพูดที่เบสิกที่สุดง่ายๆ ก็คือมานิชมาในคำนี้นะคะ แต่จริงๆนะคะอยากจะบอกเลยคำว่ามานิชมาเนี่ยมันเป็นคำที่เราจะจะสามารถพูดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะว่าภาษาฮีบรูเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันมีเพศนะคะ มันเป็นภาษามีเพศ ถ้าเราจะพูดกับผู้หญิงเราจะพูดอีกแบบนึง เราจะพูดกับผู้ชายจะพูดอีกแบบนึง แต่วันนี้มานิชมาเนี่ยมันสามารถพูดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะกับภาษาที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกัน.